สวัสดีครับพบกับผมอาร์ตนะครับในรายการรถบ้านฉัตรชัยครับ แล้ววันนี้นะครับอาร์ตมีสิ่งดีๆจะมาบอกทุกๆคนอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาร์ตนั่งอยู่ในรถ Mazda CX-9 นะครับผมน่าฟังไม่ผิดนะครับ Mazda CX-9 ซึ่งคันนี้นะครับบอกไว้เลยนะครับเป็นรถมือสองคุณภาพดีเช่นเคยนะครับแต่พิเศษกว่านั้นคือเครื่องของคันนี้นะครับ เป็นเครื่อง วี หก นะฮะโอ้โห รับรองว่าถูกใจสายสปอร์ตสายซิ่งแน่นอนนะครับเครื่อง วี หก เนี่ยต้องบอกก่อนว่าคนตามหาเยอะมากนะฮะสำหรับใครที่เป็นสายโมรถอะไรนะครับไม่จำเป็นนะฮะเอาคันนี้ไปรับรองว่าได้เครื่อง วี หก เครื่อง Lamborghini เลยนะฮะเครื่องอันนี้ครับวิ่งในอัตราความเร็ว ซี ซี อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย ซี ซี ครับซึ่งโคตร เร็วเลยครับ <laughs> เร็วมากฮะโอเคครับเดี๋ยวจะอธิบาย detail รายละเอียดภายในคันนี้นะครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ภายในรถ Mazda CX-9 นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะจริงๆตอนเปิดก็อยู่ในรถไปเลยนะครับอยากจะทำให้มันรู้สึกยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะฮะ <laughs> ตัวสตาร์ทของคันนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มอ่าไม่ใช่เป็นปุ่มแบบว่ากดแล้วสตาร์ทแบบ คันใหม่ๆนะฮะเพราะคันนี้ค่อนข้างจะมีอายุพอสมควรแล้ว แต่คันนี้ถือว่าเป็นรถนำเข้านะครับก็กุญแจก็เป็นแบบใหม่แล้วนะฮะนี่กุญแจเป็นแบบนี้นะครับนี่ส่วนที่ไขครับก็จะเป็นมีที่ไขแบบไดเกียร์สตาร์ทให้นะครับก็บิดบิดขึ้นเลยครับแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับผมอ่ะฮะ ต่อไปนะครับไมล์คันนี้นะครับ ไมล์ทั้งรอบนะครับและความเร็วนะครับกิโลเมตรนะฮะหรือว่าไมล์แอร์ไมล์น้ำมันนะครับ คันนี้นะฮะเป็นไมล์แบบแอนะล็อกนะครับหรือยังเป็นไมล์เกอยู่ที่เรารู้จักกันนั่นเองซึ่งมีความทรงสปอร์ตนะฮะยังไม่ได้ทันสมัยขนาดที่จะเป็นไมล์ดิจิตอลแต่เอกลักษณ์ของเขาทำให้เป็นดูแนวสปอร์ตสุดๆนะสำหรับตัวคันนี้ ผมชอบมาก ต่อไปครับเป็นเครื่องเล่นเสียงนะครับเครื่องเล่นเสียงของคันนี้นะครับก็จะมีทั้ง เอ็ม พี สาม นะครับผมและมีลำโพงแบบพรีเมียมลำโพงที่เพราะมากๆผมลองให้ฟังดูนะฮะ อ๋อ นะครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์กันไปมากกว่านี้ <laughs> โอเคครับส่วนเกียร์นะครับผมก็จะมี พี อาร์ เอ็น ดี ครับแต่พิเศษนะครับมีตัวเกียร์ manual ให้ด้วยสำหรับรถคันนี้นะ เกียร์ที่พิเศษก็คือมีเกียร์ manual ให้นะฮะตัวเกียร์ manual เนี่ยก็คือจะปรับรอบนะครับอัตราการเร่งได้กระทัดรัดและได้คุณภาพมากที่สุดมากกว่าเกียร์ D ธรรมดาถ้าสมมติใครที่ชอบความเร็วชอบเล่นเกียร์อยู่แล้วคันนี้ไม่ต้องใช้ paddle shift ครับมี manual ให้เลยรับรองว่ามันแน่นอนนะครับ โอเคครับภายในรถนะครับเบาะจะถูกตกแต่งไปด้วยหนังนะครับเป็นเบาะหนังนะฮะอ่าเป็นหนังสีเทานะครับสวยงามนะครับเบาะพับเก็บได้นะครับโซนด้านหลังนะฮะก็จะมีพับเก็บได้เลยส่วนเบาะตรงกลางก็พับเก็บได้เช่นเช่นเดียวกันครับถ้าพับหมดทั้งหลังคือคันนี้นะครับเหมือนแคปดีๆเลยนะฮะทั้งนอนได้แบกของได้สบายใจแน่นอนครับส่วนพวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบสามก้านนะฮะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ซึ่งปรับเสียง Cancel ปรับโหมดปิดเสียงปรับอะไรได้หมดนะครับผมรับรองว่าคันนี้ถึงมันจะเป็นรถที่เก่า แต่ว่าเป็นรถ rare item ซึ่งสภาพเครื่องดี และเป็นรถนำเข้าที่ไม่มีเห็นในท้องถนนมากมายนักนะครับคันนี้นะครับตัว Mazda cx เก้า เนี่ยครับ Airbag นะครับจะมีรอบคันเลยนะครับผมรับรองว่าถูกใจใครหลาย ๆ คนแน่ เพราะว่ารถค่อนข้างจะมีรถมือสองคุณภาพดี แล้วมี การรองรับจากตัวรถอีกนะฮะไม่ใช่รองรับจากประกันอย่างเดียว รองรับจากตัวรถ ซึ่งถ้าชนเนี่ย Airbag รอบคันจะทำงานนะครับ ซึ่ง Airbag ตัวนี้เป็น Airbag ที่เป็นรุ่นตัวท็อปเลยนะครับผม รับรองว่าปลอดภัยมาก ๆ นะครับ ส่วนนะครับในตัวของเบาะนะครับก็จะมีปรับไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็มีระบบเซตหรือ Remember นะครับของตัวเบาะด้วย เวลาที่เราอยากจะนั่งแบบนี้อ่าวันนี้เราขึ้นเราก็เลือกกดตัวหนึ่งไว้นะครับ แล้วเราก็เซตไว้เลยว่าเราจะตั้งค่ายังไงนะครับผม ส่วน สอง กับ สาม นี่คือตั้งค่าตามที่แบบอ่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ขึ้นมานั่งนะครับ หรือว่าจะเป็นแฟนนะฮะอ่าแต่ที่สำคัญอย่าเอากิ๊กขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันมีไม่พอนะครับ <laughs> โอเคนะครับ พี่ๆจะเห็นว่าตรงเบาะนะครับก็จะมีแอร์นะครับผมแอร์ซึ่งปรับได้เลย เพราะว่าข้างหลังเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่แต่ถ้าปรับแอร์ไว้เนี่ยรับรองว่าเย็นแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่าใครนั่งข้างหลังแล้วจะไม่เย็นคันคันนี้ชุ่มฉ่ำมากนะฮะสำหรับในตัวแอร์นะครับ เย็นสบายนะครับรับรองว่าขับทางไกลเนี่ยไม่มีต้องเหนื่อยเลยนะครับ ต่อไปนะครับคันนี้เช่นเคยอาร์ตชอบมากในตัวของซันรูฟนะฮะนะฮะรถคันไหนมีซันรูฟอาร์ตต้องไปรีวิวนะครับเพราะอาร์ตชอบรถซันรูฟและอยากให้ อ่าพี่ๆน้องๆเนี่ยอยากให้ลองมาดูว่ารถมีซันรูฟเนี่ยมันดีนะนี่ ผมเปิดแล้วรู้สึกสว่างขึ้นไหมครับ และวิธีการกดซันรูฟนะครับก็สามารถกดได้จากทางด้านบนเลยนะครับ กดคลิกเข้าไปเลย กดปุ๊บทีนึงซันรูฟก็จะเปิดออกนะครับผมอ่า อ่ะชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนว่าเฉพาะต่างจังหวัดนะเพราะว่ากรุงเทพมันร้อนมากนะเพราะต่างจังหวัดเนี่ยตอนกลางคืนเขาเย็นนะพี่น้องๆก็ลองเปิดซันรูฟดูนะครับรับอากาศรับลมนะครับหรือซันรูฟคันนี้ไว้รับแดดยามเช้าก็ดีนะ ไม่ต้องเปิดแบบว่าเอากระจกออกแค่เปิดให้แบบ ตัวปิดซันรูฟเนี่ยฮะมันออกมานะครับส่วนตัวกระจกซันรูฟข้างบนนะฮะไม่ต้องเปิดก็ได้นะฮะให้แสงมันตีลงมา มันจะได้ดูสดชื่นดูแจ่มใสครับ วิธีกดปิดซันรูฟนะครับก็กดได้เลยนะครับ ก็จะปุ่มอยู่สองข้างนี้เหมือนกันนะครับ กดปิดได้เลยพอกดปิดซันรูฟก็จะปิดครับผมนี่ครับ แบบนี้นะครับนี่ครับ กดลงมานะครับ แล้วซันรูฟจะปิดนะครับปึ๊บยังไงครับ เรียบร้อยนะฮะ สภาพภายนอกรถนะครับก็ดูดีนะครับ มีสเกิร์ตรอบคันนะครับ รับรองว่าคันนี้นะครับแต่งมาให้เต็มแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปนะครับหรือพี่น้องๆคนไหนที่ซื้อไปนะครับ รับรองว่าไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้มัน full option อยู่แล้วนะครับผม ส่วนสภาพเครื่องนะครับ เวลาเปิดนะครับ กดเปิดอยู่ช่วงด้านล่างของรถนะครับ ก็จะมีทั้งถังน้ำมันและหน้ารถนะครับ กดทีนึงครับปุ๊บหน้ารถก็จะเปิดนะครับผม โอเค พาไปดูนอกรถกันนะครับ ครับผมในส่วนของนอกรถนะครับก็จะมีเครื่องนะครับที่วางอยู่ตรงกลางจะเป็นเครื่องสี่สูบนะครับผมคันนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับบอกก่อนแต่เป็นเครื่อง วี หก ที่ไม่ต้องใช้เทอร์โบก็โคตรแรงแล้วฮะคันนี้นะครับสภาพเครื่องยังดูดีดูสวยนะครับดูจาก body ของตัวสูบได้นะครับว่าไม่มีรอยนะครับคันนี้ไม่เคยชนแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้เครื่องแบบนี้นะฮะรู้ไหมครับว่าวิ่งเท่าไหร่ หนึ่งแสนครับ วิ่งอยู่ที่หนึ่งแสนเก้า หมื่นนะฮะอ่ะวิ่งวิ่งอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าพันนะฮะ my god รถนำเข้าขนาดนี้แต่รถอายุการใช้งานมันค่อนข้างจะเยอะแต่ทำไมถึงวิ่งแค่หนึ่งแสนเก้าพันเองโหรถแบบนี้ผมต้องบอกเลยว่าอ่าประวัติคนใช้ก่อนเนี่ยผมว่านะรถคันนี้แทบจะไม่ค่อยได้ขับเลยขับเฉพาะไปเที่ยวอย่างเดียวมากกว่าผมดูทรงแล้วเพราะว่ารถมันวิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน เองนะลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปนะครับรับรองว่าคุณภาพคันนี้ขับแก้วแน่นอนดี I confirm ต่อไปครับในส่วนของท้ายมากนะครับท้ายนะครับเปิดธรรมดานะครับกดข้างล่างนะครับกดกึกทีหนึ่งมันก็จะเปิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าภายในของรถดูสวยมากนะฮะแล้วดูใหญ่ใหญ่มากนะฮะจุคนได้เกินหกแน่นอนนะฮะหรือเจ็ดหรือแปดคนไปเลยนะฮะรับรองว่าจุได้นั่งสบายอยู่แล้วนะฮะคันนี้ นะครับต่อไปนะครับในส่วนของวิธีการปิดนะครับข้างหลังนะครับ control ด้วยไฟฟ้านะครับคันนี้จะ control ด้วยไฟฟ้ารอบคันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดปิดให้ดูกดปุ๊บอ่ะ ปิดแล้วครับ นะครับ ไหลลงมาช้าๆนะครับนี่เราอยู่ห่างกับปลายเนี้ยประมาณไม่ถึง ห้าหก เซนนะมันยังไม่โดนคือท้ายยังไม่โดนผมเลยเท่ากับว่าวิธีหุบของเขาคือแน่นอนมากนะครับรับรองว่าไม่กินพื้นที่เยอะนะครับผม confirm แล้วก็ในส่วนของแม็กครับขอบยี่สิบนะครับเหล็กนะครับเป็นขอบเหล็กใหม่นะครับไม่ใช่แม็กเดิมนะครับเป็นแม็กแต่งมาให้แล้วนะครับรับรองว่าคันนี้สวยแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปนะไม่ต้องไปไม่ต้องไปสนใจเลยว่าเอ้ยต้องไปเปลี่ยนแม็กอะไรหรือเปล่าไม่ครับขอบยี่สิบแม็กขนาดนี้คือเทพมากๆแล้ว มันมีเรื่องสำคัญกับ cx เก้า ที่อาร์ตจะบอกทุกคนครับรถคันนี้เป็นรถมือสองครับแต่ตอนที่มันเป็นรถมือหนึ่งนะครับราคาคันนี้อยู่ที่สามล้านกว่าๆนะฮะซึ่งแพงมากนะฮะแต่พอมาอยู่เป็นรถมือสองนะครับแล้วคุณภาพดีแบบนี้ ราคาผมบอกเลยนะว่าไม่ถึงครึ่งของสามล้าน ไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งเลยด้วยครับ ถูกลงแบบจะถ้ามันอยู่ตรงนี้คือมันลงแบบประมาณนี้ฮะลงลงไปเลยฮะลงไปเลยนะฮะสำหรับตัวนี้รับรองว่าคนไหนที่เป็นสายลุยสายบูนะครับหรือสายซิ่งสายสปอร์ตนะฮะคันนี้นะครับเอาไปเป็นเจ้าของเลยครับรถคันนี้รอพวกคุณอยู่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัว cx เก้า คันนี้นะครับถูกใจใครหลายๆคนไม่มากก็น้อยเลยใช่ไหมครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากจะลองมา test drive นะครับหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับโทรมาได้ที่ ศูนย์สอง ครับ สี่หนึ่งสาม สี่สี่สี่หก นะครับผมโชว์รูมรถของเรานะครับจะเปิดให้บริการ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ รับรองว่าพนักงานทุกคนต้อนรับลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างดีแน่นอนนะครับผมสอบถามรายละเอียดได้หมดทุกเรื่องทุกราวนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับอาร์ตและรถบ้านฉัตรชัยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ